ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Go Fishing ที่สำคัญเลยเบ็ดใหม่มาอีกแล้วในราคาที่แพงหูฉีกมากๆสองร้อยยี่สิบห้าล้าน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 เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ผมก็ใช้ lightsaber อยู่แต่ก็ช่างมันเถอะเราไปพิชิตกับอ่าหน้าน้ำใหม่กันด้วยนะครับหน้าน้ำสองดาวแดง <laughs> ปลาใหม่มาอีกแล้วเพียบเลยบอกคำเดียวว่า จุกจัดแต่ขั้นตอนแรกนั้นเราควรที่จะหาเบ็ดมาใช้ก่อน เพราะเราอ่าไม่มีตังเติมเบ็ดใหม่ limited <laughs> เออแม่งแพงจัดนะครับผมแต่ว่าโชคยังเยอะแต่ก็ช่างมันเถอะครับของเรานั้นเราจะใช้เบ็ดสองร้อยยี่สิบห้าล้านในราคาที่แสนถูกอย่างแน่นอน โอ้เดี๋ยวเราไปดูด้านน้ำข้างหน้ากันครับผมว่าปลามันจะระดับไหนที่จะทำให้คุณนั้นอึ้ง ใกล้ถึงละ อีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้น ตอนนี้เราบูทมาอย่างพร้อมแล้วที่เราจะไปตกปลาในที่นี้ เยี่ยม โอ้ my god หนึ่งในห้าสิบล้านเช็ดเค ขนาดหนึ่งในสามสิบสามสามสิบสามห้าสามสิบห้าล้านนี่ยังตกเป็นชาติเลยนะครับผม บอกคำเดียวว่า ตรึงเปีย เฮ้ยมันมีรูปริศนาเว้ยทุกคนเขาเข้าไปตกกันในนั้นหรือนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับเฮ้ย มีที่จอดเครื่องบินด้วยเจ็ดเค ไม่ใช่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนโอ้เขาตกกันในนี้จริงว่ะเอาเรื่องแบบนี้ก็เป็นที่ที่ เอ เอฟ เค ได้อยู่นะครับเพราะในเกมนี้เนี่ยมี auto fishing เว้ยจะทำให้เรานั้นรวยภายในข้ามคืนได้อยู่ เออเหอดูปลาแต่ละตัวครับ คือมันเริ่มด้วยหนึ่งในแสนแล้ว ตึงมากอะไรวะเนี่ยหนึ่งในหนึ่งจุดสิบ อ่ะ หนึ่งในหนึ่งล้านแล้วครับผม เนี่ยแต่เราเปิด auto fishing แล้วก็จะสบายแล้วแต่เราต้องเหวี่ยงเบ็ดไปก่อนนะไม่งั้นไม่ตก <laughs> หนึ่งครั้งไป โอ้โห กล่องยังอยู่อีกเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะกล่องนี่ถือว่าเกลือนะแต่อย่างอื่นนี่แบบเริ่มต้นในหนึ่งในแสนแล้วอะ เชื่อรวยแน่ รวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ หวานเจี๊ยบ <laughs> ลองไปก่อนลองไปก่อน ยังไม่มีเรืองแสงขึ้นมาเลยว่ะ ต้องสักตัวแล้วป้า ขอสักตัวหนึ่ง นิ่งอยู่เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมเออ เออหนึ่งในหนึ่งจุดเจ็ดนะครับผมเอาอีกแล้วไอ้ปลาทองนี่อีกแล้วเหรอ <laughs> Diamond Goldfish มัน diamond ตรงไหนวะเฮ้ย มันสรุปแล้วมันจะเป็นอ่า diamond หรือว่ามันจะเป็นทองอะไรสักอย่างนะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูบนเกาะกันดีกว่านะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงบนเกาะแห่งนี้นะครับ สักนิดหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้บ้านหรูหราสไตล์ยุโรปนะฮะท่ามกลางเกาะ เออ บ้านบนเกาะนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีหินอะไรทองทองสักอย่างนะครับผมนี่เซลตูตรงนี้เออมันไม่ได้อยู่ติดกันแล้วเหรอ โอ้ขายหมดเอ้ยแป๊บเดียวได้มาสองล้านเลยนะเนี่ย อาจจะได้ในชั่วพริบตานะฮะ โอ้ได้อยู่ในในนี้ว่าไงครับลูกพี่ มีอะไรขายเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมนะกับน้ำยาที่เราจะโดบไปสุดชีวิต นี่แหละครับน้ำยาลักกี้ พร้อยคูณห้า และน้ำยาพลังแห่งการเบ่งกล้ามคูณห้าเข้าไปอีก เวลกุด <laughs> และ speed หนึ่งจุดสาม จัดไปเลยแบบจุกๆจนหมดตูดไม่เหลือสักแดงครับนอนนอนเอาละซื้อไปเรื่อยๆตอนนี้เราเหลือหกแสน ได้อยู่เอาเลยครับเดี๋ยวเราเข้าโปรแกรม เอ เอฟ เค กันดีกว่านะครับผมเผื่อเรา จะรวยภายในหนึ่งวัน กับ UgPhone นะฮะแต่ถ้าใครนี่ยังเข้า UgPhone ไม่ได้นะครับผมก็จะมี ด้านล่างลิงก์ให้นะครับสำหรับ UgPhone ก็จะอยู่อ่าด้านใต้คลิปนะฮะ
ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ
ประมาณนี้เมื่อเข้ามาในคลิปนะครับก็จะอยู่ในส่วนของ ด้านข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ นี่นะครับก็จะมี UgPhone ทั้ง พี ซี นะครับ Android และก็ iOS เลือกได้ตามสบุยนะฮะแต่จริงๆแล้วก็เข้าได้ทุกช่องทางนะครับมันเชื่อมกันหมดเลยสำหรับคาวโฟนสุดตึงแบบนี้ <laughs> เอาเรื่องนะครับใครที่ใช้อยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าตึงแค่ไหนสำหรับแอปนี้ ผมก็อยากจะลองไปใช้ใน Anime Adventure อยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวค่อยลองกันเนาะ <laughs> เอาตรงนี้ก่อนเมื่อคุณเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอกับโปรแกรมเฮ้ย คริสต์มาส ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะเอาเรื่องส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอาจัด โอ้ มันลดประมาณอ่าสามสิบและเก้าสิบวันนะครับก็เตรียมกลมได้อยู่ส่วนเจ็ดวันนะครับก็ สองจุดหกเก้า เหมือนเดิม นะครับมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราจ่ายแพงๆในช่วงแบบเก้าสิบวันอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ทำให้เฮ้ยก็แปลว่าถ้าเราเหมาวันนะครับประมาณสามสิบวันก็จะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเหมาแบบเก้าสิบวันก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสิบแปดจุดเก้าเก้า ก็เท่ากับว่ามันลดหารไปครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม ก็ตกเหลือวันละสามบาทอะไรเงี้ยเหรอ เชี่ยประหยัดจัดเลยนะทุกคน <laughs> เมื่อเราเข้ามาในหน้าซื้อจอของ UgPhone เรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องโหลดโปรแกรมกันก่อน อันแรกที่เราจะแนะนำนั่นก็คือ Auto Click นะครับผม ใน Auto Click แบบ Go Fishing นี่แบบง่ายมากนะครับโดยไม่ต้องตั้งอะไรเลย มันแบบให้มันคลิกจอไม่ให้มันมันหลุดแบบสิบนาทีคลิกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่า Roblox นะครับจะทำการตัด ถ้าเราแบบอยู่นิ่งเกิน ยี่สิบ นาทีใช่ป่ะ มันจะเด้งออกเกมนะครับ เราแค่ตั้งไว้ประมาณ สิบ นาทีก็พอนะครับ หรือจะ สิบเก้า นาทีก็ได้อะเออ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะตั้งกี่นาที แต่ผม สิบ นาทีนะครับผม แล้วก็โปรแกรมที่สองนะครับ จะทำให้การหมุนหน้าจอเป็นแนวนอนตลอดกาลนะครับผม ต้องโหลดมาด้วย เพราะว่าเราจะได้เล่นได้แบบถนัดมือขึ้นนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นแนวตั้งไง อันนี้คือดีสุดนะฮะ เราใช้แค่สองโปรแกรมพอนะครับในการ เอ เอฟ เค ของ Go Fishing สบายจัดแค่นี้พอนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมนี้มาแล้วใช่ไหม เราจะตั้งจอจากด้านบนครับ เลื่อนลงมาแบบนี้ อึสอึสยังไม่ออก แล้วก็พลิกจอไปเลยครับผม ตื้ม เรียบร้อย และโปรแกรมต่อไปนะครับที่เราจะใช้ก็คือ Roblox ครับผม Game Center เลยง่ายสุด <laughs> ถ้าไม่มี Roblox จะ เอ เอฟ เค ในเกม Go Fishing ได้ไงฟะ ให้ตายเถอะ และเมื่อเราเข้า Roblox มาแล้วนะครับผม เราก็กดติดตั้งไปเลยครับ เดี๋ยวใส่รหัสแป๊บหนึ่ง ไปเลยกด และตอนนี้นะครับผมเข้ามาในหน้าจอของมือถือ Android นะครับ ก็มันกลับสามารถกลับ Roblox ได้แบบนี้เลย ให้เป็นแนวนอน ตรึง เพราะว่าใน พี ซี นะครับ ปุ่มเดินเราจะเดินได้แค่ปุ่มเดียวนะฮะ ในการลากเมาส์ แต่ในมือถือนะครับ เราก็สามารถเดินแบบเกมมือถือได้ปกติเลยนะครับ เหมือนแบบ เหมือนเล่นในมือถืออะ ก็คือแบบเดินในคอมมันยากกว่า แต่ว่าเราสามารถที่จะเข้าคอมไปด้วย และก็มือถือไปด้วยพร้อมกันได้นะครับ เออ มันลิงก์กันนะ เออ มันเป็น cloud phone นะครับผม แม่งโคตรตึง เอาง่ายๆคือโคตรดีนะครับ เอ เอฟ เค ตั้งไว้แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ เล่นง่ายเกิน รอไปตั้งก่อนแป๊บ เราก็ขับเรือหาจุด เอ เอฟ เค ของเราเหมือนเดิมนะครับ แต่เราก็เลื่อนเลื่อนยากนิดนึงนะครับ เพราะเรือมันเลื่อน <laughs> แล้วก็ตั้งเลยครับผม auto fishing กดไปปุ๊บ แล้วก็เบี่ยงเบ็ดไปเลยครับ เบี่ยงเบ็ด เบี่ยงเบ็ด ตื้มก็ให้ แล้วก็เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เหลือแต่กด auto นะครับ ถ้าเราไม่กด auto มันก็ไม่เล่นให้เราแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวกดออกก่อน เรียบร้อยได้แล้ว แค่นี้เองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เปิด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะปลาทองอ่ะ เอาเรื่อง นี่คือโอ้ต้องแม่งออกดีเว้ย มีตัวอื่นไหมพี่อยากเห็น เฮ้ยเอาเรื่องจัดปลานิวอ่ะปลานิวปลานิวใหม่ แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะเราจะได้กดแชทไปเงี้ยเรื่อยๆสิบนาทีนะครับสิบนาทีกดหนึ่งครั้งได้อยู่ นะครับเมื่อมันดึงตัวใหญ่ไว้เรือจะดันถอยหลังใช่ไหมแต่ว่ามันจะติดกำแพงหลังพอดีแบบนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วก็ตกไปเรื่อยๆได้ครับโดยไม่หลุด เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าตอนมาดึงตัวใหญ่นะครับเราจะเหมือนแบบเดินเย่อไปด้านหน้า ปุ๊บพอโดนเย่อไปด้านหน้าแบบนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะติดแถวนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราเข้าร่องนี้ดีกว่านะครับรู้สึกว่าโดนเยอะนี่หลุดไปข้างนอกได้ทำเรานะอาจจะเฟลได้นะครับเนี่ยอยู่ในซอกแบบนี้เลย <laughs> โดนเยอะไม่ได้แน่นอน เอาเรื่อง เออ หนึ่งจุดหกสี่แล้ว ตัวปลาทองแล้วครับ <laughs> ปลาทองรัวจัด เอาเรื่อง ตัวเยอะแบบนี้เลย ปึ๊บเฮ้ยขอตัวอื่นบ้างดิเออโชคขนาดนี้เรามาดูกันครับผม อุ้ย หนึ่งจุดหกเก้าอีกแล้วอย่าบอกนะ ปลาทอง <laughs> จุดนี้ปลาทองเอาดีจัดเลยครับผม เอฟ เค ชิวๆอ่ะเอาเรื่อง <laughs> เออปลาอื่นไหม ปลาอื่นโชว์สัก step หนึ่ง ปลาอื่นโชว์สัก step ไม่มีเลยนะครับ อืม ก็คือออกแบบทีละแสนทีละแสนนี้พีเนี่ยเอาเรื่องมาก ตัวอื่นได้ไหม จะออกแล้วนะเนี่ย โอ้โห เราก็สามารถกดออกแอปไปได้เลยครับ เรียบร้อยมันก็ฟาร์มอยู่เหมือนเดิม ตรึง หลังจากที่เราฟาร์มอยู่นะครับเราก็ต้องทยอยเข้ามารวมปลานะครับเพราะกระเป๋าเราเต็มนะฮะถ้าเราไม่รวมเนี่ยเราจะขายปลาได้ไม่แพงนะครับเราต้องมารวมแบบนี้ให้มันเป็นระดับ diamond มันจะแพงถึงสี่สิบเท่ากันเลยทีเดียว โคตรซีด <laughs> เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ เราจะลองเอาปลาไปขายกันครับผมโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้เบ็ดใหม่กันไหมในราคาสองร้อยกว่าล้านเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่ถูกๆนะเว้ยเอาละไปไปดูกันครับผม ว่า จะถึงไหมเฮ้ยผมว่าผมรวมมาเยอะมากเลยนะอาจจะถึงก็ได้นะครับทุกคน เออจริงๆแล้วมันก็ต้องแบบเกินแล้วแบบเป็นพันแล้วแหละนะครับผม auto มานานขนาดนี้จริงๆแล้วเนี่ย auto เราก็ต้องเข้ามาดูบ่อยนะครับ <laughs> เพราะว่ากระเป๋ามันเต็มมากอะคือถ้าเราไม่รวมปลานะครับมันจะ มันมันจะจ่อมเบ็ดค้างอยู่งั้นอะมันไม่ตกต่อนะครับเพราะกระเป๋ามันเต็มนะครับท่านผู้ชม เอาละทุกคนครับ ซีดแน่งานนี้ เรามาดูครับผมว่าปลาที่เราตกมาทั้งวันทั้งคืน เรา จะขายได้เท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรเรา เอ เอฟ เค เอา เนี่ยบางตัวไม่ได้รวมนะครับ แล้วก็รวมไปด้วยนะ เออมันจะแพงขึ้น มันจะแพงขึ้นอย่างแน่นอน รวมให้หมด รวม รวม อืม แล้วก็รวมเป็น diamond ไว้ ตรงนี้ก็รวมไว้ครับ ปุ๊บปุ๊บ รวมทีละห้า แล้วก็รวมโกเข้าไปอีกห้า มันจะแพงขึ้นอีกสี่สิบเท่าอย่างแน่นอน ปุ๊บ อย่างนี้ โกหมด โกหมด ตัวนี้โก นี่รวม diamond ไว้ โกรวม รวม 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 เออ ทีนี้ครับรวมให้หมดเลยฮะ ถ้าเราไม่รวมนะครับ ปลาอาจจะไม่แพงโดนใจเรา ราคาอาจจะไม่ถึง ได้โยประมาณนี้ อ่ะ หมดครับ <laughs> รวมโกต่อ เรียบร้อยได้เท่านี้ฮะ เรามาดูครับ แบบลุ้นๆ กี่ล้าน เนี่ยเห็นไหม diamond fish นะครับ เท่ากับ สี่สิบ คูณเลยทีเดียว ถ้า gold fish เฉยๆเนี่ย เจ็ดจุดห้า นะครับ เอ้ย เพียบ โอ้โห ถึงอยู่ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับผม ตอนแรกที่เราขายปลาล็อตแรกเราได้ เราเหลือ ห้าสิบ ล้านในการไปซื้อ buff ได้นะ สองร้อยแปด ล้านครับ ตอนนี้ <laughs> เบ็ดใหม่เท่าไหร่วะ ตอนแรกเราดูไว้ สองร้อย กว่าล้านนี่หว่า ถึงไหมเนี่ย ขอดูหน่อย จุ้ย จัดเบ็ดที่แพงที่สุดในเกมว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด <laughs> เออ อืม สองร้อยยี่สิบห้า ล้านว่ะทุกคน เรียบร้อย <laughs> โอ้ เบ็ดอะไรไม่ได้หักกลางด้วย <laughs> โอ้ แพงสุดนะครับ แพงสุด และจังหวะนี้เราก็ได้เบ็ดที่แพงสุดในเกมมาแล้ว ภายใน อ่ะ เราก็ไม่ได้เล่นนะ เรา เอ เอฟ เค เอานะครับ <laughs> ไหนลองของหน่อย ลองของสักหน่อย อือหือ อื้อหือ เหมือน เหมือนแรงมันเยอะขึ้นปะ เหมือนแรงมันจะแบบเยอะเยอะขึ้นนะครับ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เหลือติดเป๋าไว้สามล้านไปซื้อเหยื่อ <laughs> เออ เดี๋ยวเรามาตกหาปลาที่แรงที่สุดใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะตึงไหม สุดอะ บอกเลย เราก็เข้า UgPhone นะครับ แล้วก็ เอ เอฟ เค ต่อเลยครับผม ไปแบบยาวๆ เผื่อจะ เอาตังค์ไปซื้อเหยื่อเยอะๆนะครับผม แล้วก็ไปล่าปลาแลหนึ่งในห้าสิบสี่สิบล้านกันต่อนะครับผม ตรึง